สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม 24 ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 21 สิงหาคม 2568 จนถึงเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 22 สิงหาคม 2568 จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย 12.70 มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี 25 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 19 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 68.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอสิรินธร จังหวัดยโสธร มี 9 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 6 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 40.1 มิลลิเมตร ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญ มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 2 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 19.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 5 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 54.0 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดนครพนม มี 12 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 6 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 61.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอธาตุพนม สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ 7 ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 ถึงปัจจุบัน 989.2 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม 1,484.58 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 56.83% สามารถรับน้ำได้อีก 1,127.61 ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน 1,072.32 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 54.84 สถานีวัดน้ำท่าในการดูแลของการประทานที่
อยู่ในเขตสำนักงานชลไฟฟ้าฝ่าย
7 ผลิต 1 แม่น้ำโขงมีระดับน้ำลดลง คิดเป็น 48% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 5.51 เมตร 2 แม่น้ำชี มีระดับน้ำมรณะตัว คิดเป็น 67.65% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 9.30 เมตร 3 แม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น 65.45% ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง 3.89 เมตร สถานีวัดน้ำท่า 7 ปัจจุบันอยู่ที่บวก 108.11 เมตรรทกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.10 เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ 554.80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 7 รายงาน